เปิดแผนที่ส่องโรงงานผลิตอาหารเสริมว้าแดง เหิมหนัก ไม่กลัวกฎหมายไทย จับมืออดีตรบพิเศษ รวมหัวขนยาบ้าข้ามแดนไทย โดยข่าวล่าสุด 2 อดีตทหารกองพันจู่โจม หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ดัดแปลงรถเลียนแบบทหาร สวมทะเบียนตรากงจักร ขนยาไอซ์ 1,400 กิโลกรัม ถูกจับได้แต่ไม่ยอมจำนน คว้าปืนยิงสู้เจ้าหน้าที่ แต่สุดท้ายไม่รอด เหตุการณ์นี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งกองทัพ และหน่วยงานด้านความมั่นคง เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการสกัดกั้นขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ ที่คนร้ายใช้กลอุบายเหนือชั้น โดยนำรถบรรทุก 6 ล้อ ปลอมเป็นรถทหาร ขนยาไอซ์มหาศาลกว่า 1.4 ตัน ฝ่าตะเข็บชายแดน เข้ามายังพื้นที่ภาคเหนือของไทย เริ่มเปิดฉากปฏิบัติการเดือดกลางดอย ในวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา หน่วยงานความมั่นคง ได้สนธิกำลังออกปฏิบัติการพิเศษ โดยมีพลตำรวจโทกิตธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 และพลตรีกิตดากรจันทรา ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง เป็นหัวเรือใหญ่ นำกำลังเข้าตรวจสอบ หลังได้รับรายงานว่า มีขบวนการค้ายาเสพติด ใช้เส้นทางลำเลียงยาเข้าพื้นที่ชายแดน เมื่อเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนถึงจุดเป้าหมาย บริเวณอนุสรณ์สถานวีรชน บ้านสันติคีรีหมู่ 1 ตำบลแม่สลองนอก อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ก็พบรถบรรทุกอีซูซุ 6 ล้อสีเขียวขี้ม้า จอดอยู่ในจุดที่ผิดสังเกต ลักษณะคล้ายรถบรรทุกของกองทัพ ด้านหน้าติดแผ่นป้ายทะเบียนตรากงจักร 15875 ขณะที่ด้านหลังกลับไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องตะลึงคือ ภายในรถบรรทุกคันนี้ ถูกดัดแปลงให้ดูเหมือนเป็นรถของทหารทุกกระเบียดนิ้ว เพื่อให้สามารถลำเลียงยาเสพติด ผ่านด่านตรวจโดยไม่ถูกสงสัย ตัวรถถูกคลุมด้วยผ้าใบปิดมิดชิด ป้องกันการมองเห็นจากภายนอก เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่พบยาไอซ์จำนวนมหาศาล ถูกซุกซ่อนในถังน้ำมันขนาด 200 ลิตรจำนวน 15 ถัง แต่ละถังอัดแน่นไปด้วยยาเสพติด น้ำหนักรวมกว่า 1,400 กิโลกรัม คาดว่าหากเล็ดลอดเข้าไปถึงเครือข่ายในเมืองใหญ่ จะมีมูลค่ามหาศาลนับพันล้านบาท ทั้งนี้ สืบเนื่องจากพลตำรวจตรีมานพเสนากูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย สืบทราบว่า ขบวนการขนยาไอซ์เครือข่ายที่ถูกจับกุมไปเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม เตรียมขนยาเสพติดล็อตใหญ่มาจากชายแดนไทย เมียนมา ผ่านทางอำเภอแม่ฟ้าหลวง เข้าสู่พื้นที่ชั้นใน จึงนำกำลังชุดสืบสวนลงพื้นที่วางแผนสกัดจับ กระทั่งเวลา 5 นาฬิกา พบรถบรรทุก 6 ล้อลักษณะคล้ายรถทหาร มีผ้าใบปิดคลุมท้ายมิดชิด ลักษณะตรงตามที่สายรายงาน จอดอยู่บริเวณดังกล่าว แต่ไม่พบใครอยู่ในรถ ตำรวจไม่กล้าผลีผลามเข้าตรวจค้น เพราะเข้าใจว่าเป็นรถทหาร จึงกระจายกำลังแอบซุ่มเฝ้าสังเกตการอยู่บริเวณโดยรอบ ต่อมามีรถอเนกประสงค์ฟอร์ดเอเวอเรสต์สีขาว ทะเบียนป้ายแดงรอเรือ 1507 กรุงเทพมหานคร มีชาย2คนและหญิง1คน นั่งมาในรถขับเข้าไปบริเวณดังกล่าว ชาย2คนลงจากรถ เตรียมมาขับรถบรรทุกออกไป ตำรวจที่แอบซุ่มอยู่ แสดงตัวขอตรวจค้น ปรากฏว่าทั้งคู่รีบวิ่งกลับเข้ารถ พร้อมชักปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ ทำให้ต้องกระโดดหลบเข้าที่กำบัง ก่อนระดมยิงตอบโต้ จนเกิดการปะทะกันขึ้น เสียงปืนดังสนั่นดอย นานประมาณ 10 นาที สิ้นเสียงปืนสงบลง ฝ่ายเจ้าหน้าที่ปลอดภัย ส่วนชายทั้งสองถูกยิงได้รับบาดเจ็บ ทราบชื่อคือ จ่าสิบเอกสำราญวิพอ และสิบเอกอำนาจสุภโสต ทั้งคู่เป็นอดีตทหาร ยึดปืน 9 มม.ได้ 2 กระบอก นำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองส่งโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง อายัดตัวไว้สอบสวนดำเนินคดี พร้อมกับหญิงอีกคนที่นั่งมาด้วยกันในรถ ชื่อนางสาวพรยานีจังจา ส่วนในรถบรรทุก 6 ล้อ พบถังน้ำมันขนาด 200 ลิตร 15 ถัง มียาไอซ์ซุกซ่อนอยู่เต็มทุกถัง น้ำหนักรวมประมาณ 1,400 กิโลกรัม ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ทราบว่า มีผู้ร่วมขบวนการขับรถกระบะโตโยต้ารีโวอีกคัน ลงดอยไปทางตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวง มุ่งหน้าไปตามถนนพหลโยธิน จึงรีบวิทยุสกัดจับ พร้อมนำกำลังไล่ติดตาม ไปจับกุมได้ที่ด่านตรวจแยกอีก้อ ตำบลแม่สลองใน ควบคุมตัวชายอีก 4 คน ที่นั่งมาในรถไว้ได้ทั้งหมด ทราบชื่อนายท่านทนหนันตะ นายกฤติวัฒน์ฤทธิ์มหา นายนันทภพหลินชัย และนายสนั่นแกละมือโด รวมผู้ต้องหาที่ถูกจับกุม 7 คน ควบคุมตัวพร้อมของกลาง นำส่งสภ.แม่ฟ้าหลวงดำเนินคดี ต่อมาเจ้าหน้าที่ขยายผล ส่วนที่กำลังเข้าตรวจค้นบ้านของนายชุติธันจิววิริยไพศาล หรือเสี่ยจิว ที่บ้านรวมใจหมู่ 19 ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย หลังมีข้อมูลว่าเป็นหัวโจกเครือข่ายขบวนการขนยาไอซ์ที่ถูกจับกุม ปรากฏว่าเสี่ยจิวไหวตัวทันหลบหนีไปก่อนแล้ว ผลการตรวจค้นบ้านพบปืนอากา ปืนพกสั้น พร้อมเครื่องกระสุน ลูกระเบิดขว้างสังหาร ดินระเบิดถัง 200 ลิตร ชุดฝึกลายพรางทหารจำนวนมาก ประสานเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือชุด EOD เข้าไปตรวจสอบและตรวจยึดทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน พันเอกมีชัยนิลศาสตร์ รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองเผยว่า การตรวจยึดยาไอซ์ล็อตใหญ่ครั้งนี้ เป็นการบูรณาการร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย เพื่อสกัดกั้นยาเสพติด ไม่ให้ทะลักเข้าไปยังพื้นที่ตอนในของประเทศ รถบรรทุกที่ใช้ขนยาเสพติด ไม่ได้เป็นรถของราชการทหาร แต่มีการดัดแปลงทำสีให้คล้ายกัน และใส่แผ่นป้ายทะเบียนปลอมขึ้นมา เพื่ออำพรางเจ้าหน้าที่ ส่วนอดีตทหารทั้งสองคนที่ถูกจับกุม เป็นอดีตทหารรบพิเศษในพื้นที่จังหวัดลพบุรี แต่ถูกปลดออกจากราชการแล้ว ตรวจสอบประวัติจ่าสิบเอกสำราญ อดีตทหารสังกัดกองพันปฏิบัติการพิเศษชก 90 และอดีตพลอาสาสมัครกองพันจู่โจมรุ่นที่ 18 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ถูกปลดออกจากราชการเมื่อปี 64 เนื่องจากหนีราชการ ส่วนสิบเอกอำนาจ อดีตทหารสังกัดกองพันจู่โจม และอดีตพลอาสาสมัครกองพันจู่โจมรุ่นที่ 19 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ถูกปลดออกจากราชการเมื่อปี 63 เนื่องจากคดียาเสพติด ต่อมาช่วงบ่ายวันเดียวกัน กองทัพบกได้รับรายงาน จากกองกำลังผาเมือง เกี่ยวกับการจับกุมและตรวจยึดยาไอซ์น้ำหนักประมาณ 1,400 กิโลกรัม ซุกซ่อนในรถบรรทุก 6 ล้อ ที่ถูกดัดแปลงให้มีลักษณะคล้ายรถทหารในพื้นที่จังหวัดเชียงราย จากการตรวจสอบรายละเอียดของรถบรรทุกคันดังกล่าว มีการปลอมแปลงให้มีลักษณะคล้ายรถทหาร ไม่พบชื่อผู้ครอบครอง และไม่มีข้อมูลอยู่ในระบบของกรมการขนส่งทางบก ส่วนป้ายกงจักรหมายเลข 15875 เป็นป้ายทะเบียนของรถทหาร ที่ถูกจำหน่ายออกจากระบบไปแล้ว แต่ถูกนำมาสวมทะเบียนเพื่ออำพราง สำหรับรายละเอียดอื่นๆ อยู่ระหว่างการขยายผลของเจ้าหน้าที่ แต่อย่างไรก็ตาม มีการเปิดเผยพิกัดลับบน Google Map ซึ่งถูกปักหมุดไปยังโรงงานแห่งหนึ่ง ที่ระบุว่าเป็นศูนย์จำหน่ายอาหารเสริมว้าแดง แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนตกใจ คือสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตชายแดนไทยพม่า ท่ามกลางป่ารกทึบ และอาจเป็นมากกว่าศูนย์ผลิตอาหารเสริมธรรมดา เมื่อพิจารณาจากภาพแผนที่ จะเห็นได้ชัดว่า โรงงานดังกล่าว ถูกสร้างขึ้นอย่างแนบเนียนกลางป่าทึบ พื้นที่โดยรอบไม่มีเส้นทางหลักตัดผ่าน มีเพียงเส้นทางลับที่เชื่อมโยงกับพรมแดน ทำให้เกิดคำถามสำคัญว่า โรงงานนี้มีไว้เพื่ออะไร และทำไมมันถึงถูกซ่อนอยู่ในพื้นที่ลึกลับเช่นนี้ แต่จุดที่น่าสะเทือนใจ และสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วคือ ตำแหน่งของอาคารแห่งนี้ จากข้อมูลที่ปรากฏในแผนที่ ดูเหมือนว่ามันตั้งอยู่ฝั่งไทย ซึ่งหากเป็นจริง นั่นหมายความว่ามีสิ่งผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้น เพราะบริเวณดังกล่าว คือแนวตะเข็บชายแดน ที่เป็นฐานที่มั่นของกองกำลังว้าแดง ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่า พวกเขาไม่ได้ผลิตอาหารเสริม เหมือนอย่างที่หลายคนคิด แม้ในแผนที่ โรงงานนี้เป็นศูนย์จำหน่ายอาหารเสริมของกลุ่มว้าแดง แต่สำหรับชาวบ้านทั่วไป ทุกคนล้วนรู้ดีว่า แท้จริงแล้ว มันคือชื่อรหัสที่ใช้เรียกเฮโรอีนและยาไอซ์ที่ผลิตและกระจายออกไปยังตลาดมืดทั่วโลก ที่น่าตกใจคือ หน่วยงานรัฐกลับไม่เคยรับรู้ หรืออาจทำเป็นไม่รู้ถึงกิจกรรมลับเหล่านี้ ทั้งที่ข้อมูลเกี่ยวกับเครือข่ายค้ายาเสพติดว้าแดง เป็นสิ่งที่ผู้คนในพื้นที่รับรู้มานาน และการที่โรงงานนี้อาจอยู่ในเขตแดนของไทย ยิ่งทำให้เกิดคำถามมากขึ้นว่า มีใครอยู่เบื้องหลัง หรือให้การสนับสนุนเครือข่ายนี้อยู่หรือไม่ จากข้อมูลเชิงลึกของแหล่งข่าวด้านความมั่นคง โรงงานแห่งนี้อาจเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติ ซึ่งใช้พรมแดนไทยพม่า เป็นช่องทางลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่ประเทศไทย ก่อนกระจายไปยังประเทศอื่นๆ กลุ่มว้าแดง เป็นที่รู้กันดีว่ามีบทบาทสำคัญในตลาดเฮโรอีนและยาไอซ์ระดับโลก โดยใช้โรงงานในป่าลึกเหล่านี้เป็นแหล่งผลิตลับ ก่อนส่งต่อไปยังขบวนการค้ายา ผ่านเส้นทางลำเลียงที่ปลอดภัย ซึ่งรวมถึงชายแดนไทย ที่ถูกใช้เป็นจุดผ่านสำคัญ สิ่งที่ทำให้ประชาชนตั้งคำถามมากที่สุดคือ เหตุใดหน่วยงานรัฐจึงเพิกเฉยต่อข้อมูลนี้ แม้มีหลักฐานชัดเจนจากแผนที่ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีหน่วยงานใดดำเนินการตรวจสอบอย่างจริงจัง บางคนเชื่อว่ามีข้าราชการระดับสูงหรือผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลัง ช่วยให้ขบวนการนี้ดำเนินต่อไปโดยไม่มีการตรวจสอบ หรือบางที การมีอยู่ของโรงงานแห่งนี้ อาจเป็นที่รับรู้ในระดับสูงอยู่แล้ว แต่ถูกมองข้ามเพราะมีผลประโยชน์บางอย่างเกี่ยวข้อง ผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่วันต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ